ปาดพี่น้องมันดอกเห็ด โอ้ไข่บักไง ไข่ใหญ่มากค่ะ อืม เบิ่งพี่น้อง งามๆค่ะ สวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งนั่นล่ะค่ะ เห็นดอกเห็ดระโงกเรื่องมั้ย ใหญ่ๆบ่มๆค่ะ คุ้มค่าย่างค่ะค่ะพี่น้อง พูนทางเทิงอีก เห็นบ่ค่ะ มีห้อยคนยางมาก่อนไกลอยู่ เพิ่นปาดเห็ดถิ่มไว้ นี่มันงามมัน โอ้ยพี่น้อง มึงกระตาฮะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้เรากลับพอกันในเสาร์ของวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พาพี่น้องมาหาเห็ดเพชรบุรีคือเก่าค่ะ เมื่อวานเราได้เห็ดระโงกไปหลายนะคะ วันนี้พามาไหม พอแล้วนะคะ ดอกแรกเนี่ย อันนี้เป็นระโงกขาวนะคะ พี่น้อง เป็นไข่เห็ดระโงกขาว ไข่บักง่ายค่ะ ปูนทางผุนก็มีค่ะ นี่ก็แมนเด้อค่ะ <laughs> ไข่ใหญ่ๆ นี่ก็ไข่กันนะคะพี่น้อง ไข่บ้านใหญ่เป็นไดดอก โอ้มันน้อยๆก็มี ไปเอาแต่ไข่พ่อกินก่อนนะคะ โอ้ไข่บักไง ไข่ใหญ่มากค่ะ อืม เบิ่งพี่น้อง งามๆค่ะ สองดอกงามค่ะ มันๆค่ะพี่น้อง นี่เป็นไข่นะคะ ระโงกขาวกันค่ะ ดอกนี้มันเห็ดไข่เลยค่ะ สองดอกเลยค่ะ ปาดพี่น้องมันดอกเห็นไหมคะ งามค่ะ ท่านใดหอดใบไม้ห้องตา นี่ก็เฮ็ดละโงกขาวกันเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบานแล้วนะดอกนี่ เอาได้ซ้ำได้บ่ค่ะ อยู่ในซอกเห็นอยู่ โอ้บานบักใหญ่เด้พี่น้อง หมองนี้มันละโงกเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง บานแล้วเนาะ ทางผลก็มีค่ะ นู่นค่ะอืม ดอกงามอยู่เดิพี่น้อง ละโงกเหลืองค่ะ มีดอกเดียวหมองนี้พี่น้อง ละโงกเหลืองนะคะพี่น้อง โอ้ยหักเหรอปวกกัด สองดอกค่ะ ดอกนี้บักยางใหญ่เด้ค่ะ อืม สวยๆค่ะ งามบ่พี่น้อง นี่ก็เป็นละโงกเหลืองคือกันค่ะพี่น้อง อืมกินได้ซ้ำนี่ หมองนี้เป็นละโงกขาวนะคะพี่น้อง แค่แม่นดอกมันบานนั่นสีใกล้สิตัดตัดดอกจากกันกับขา เวลาเฮาเมียนยังบ่แตกนะคะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ถ้าได้ดอกซ้ำนี่ก็สิพองามๆนะคะพี่น้อง โอ้นี่นี่ ดอกน้อยๆนึง เดี๋ยวเก็บไว้เห็น สวยๆค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งนั่นล่ะค่ะ เห็นดอกเห็นดอกงกเรื่องมั้ย จิ้มกันค่ะ งามงามค่ะ ติดสองหินนะพี่น้อง นี่ละโงกขาวค่ะ
อะไรครับ อ๋อเพิ่งเพิ่งเดินเข้ามาเจอไม่กี่ดอกครับ เอาเห็นเลยเห็นแล้ว
ละโงกขาวค่ะ โอ้ โอ้ทางในสองดอกพี่น้อง เห็นบ่คะ ทางในสองดอกนี่ ดอกนี้บานนี่แล้วค่ะ แจ้งตาแล้วค่ะพี่น้อง ละโงกขาวอีกแล้วค่ะ ดอกนี้บานที่เก่านะพี่น้อง ไข่บักยางไงเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ย ใหญ่ๆบ่มๆค่ะ คุ้มค่าย่างค่ะค่ะพี่น้อง พูนทางเทิงอีก เห็นบ่ค่ะ มีห้อยคนยามาก่อนไกลอยู่ เพิ่นปาดเห็ดถิ่มไว้ ไปใส่กระตากันค่ะ นี่มันงามมัน โอ้ยพี่น้อง มึงกระตาฮะนี่ ว้าว ดอกสวยมากเลย ละโงกขาวเพชรบุรีมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
สอนไม่รู้
สวยๆค่ะ อืม พออีกแล้วค่ะ ดอกนี้บ่งามปานใดค่ะ อันนี้มันไข่นะคะ ไข่เห็ดระโงกขาว ส่วนทางนี้มีแต่เห็ดระโงกขาวเลยค่ะพี่น้อง อืม งามค่ะ อันนี้ก็ไข่กันค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะพี่น้อง มีแต่ไข่งามงามดอกค่ะ ระโงกขาวอีกแล้วค่ะ ลงมาโซนนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองนะคะพี่น้อง ทางลาบเนาะติดถนน โอ้ยระโงกเหลืองงามๆค่ะ ขาหักสำดอกนะ นี่ค่ะทางนี้ก็มี ใกล้จอบหลายเถื่อเราได้หมองนี้ ว่าแต่จะขึ้นสามดอกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องออกเมื่อแล้วนะคะ นี่ก็ เจ็ดโมงกว่าๆแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง มีแต่เห็ดระโงกเลยค่ะงามงามงามพี่น้องมึงดอกเห็ดระโงกไก่ในแต่ละดอกโอ้ สะออนหลายค่ะไข่ก็มีแต่ไข่ใหญ่ๆเด้อค่ะมื้อนี้ น่าจะได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่นะคะเพราะว่าไข่ไข่มี เนี่ย มีไข่เห็ดจังสิ เห็ดผึ่งจะออกนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำเนยด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ